MONO หน้าหนึ่งของเราต้องบอกกันก่อนว่าครม.เคาะแล้วไฟเขียวกันแล้วนะครับหลังจากพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งให้ผับบาร์สามารถเปิดได้จนถึงตีสี่แต่ว่าจะนำร่องก่อนในห้าจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับต่อมาด้านข้างครับสั่งเด้งอธิบดี ดี เอส ไอ คาดว่าเส้นปมปราบปรามหมูเถื่อนหลังจากที่อธิบดี ดี เอส ไอ นำกำลังไปตรวจค้นแมคโครเมื่อวานนี้วันนี้โดนเด้งฟ้าผ่า ส่วนด้านบนลูกหนี้นอกระบบเตรียมเฮเลยนะครับดีเดย์หนึ่งธันวาคมนี้จะให้ไปลงทะเบียนกันหลังจากรัฐบาลของนายเศรษฐาประกาศให้การแก้ไขหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติครับ โดยมาตรการที่จะออกมานะครับรัฐบาลจะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและหนี้ในระบบควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่เรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพร้อมให้ปรับโครงสร้างหนี้และให้สินเชื่อใหม่โดยมาตรการต่างๆจะแถลงอีกครั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับจะเปิดให้ประชาชนที่มีปัญหาหนี้นอกระบบถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมหรือใครก็ตามที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนให้หนี้นอกระบบมาอยู่เป็นหนี้ในระบบซะก็สามารถไปลงชื่อแก้ไขปัญหาได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมและที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับครม.วันนี้เห็นชอบปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการโดยเน้นไปที่กลุ่มข้าราชการบรรจุใหม่ก่อนนะครับปรับเพิ่มขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ปีที่สองของการทำงานก็คือปี หกแปด ข้าราชการบรรจุใหม่จะมีเงินเดือนแตะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ส่วนกลุ่มที่เพิ่งจะบรรจุไปประมาณปีสองปีก็จะปรับฐานเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเล็กน้อยเบื้องต้นคาดว่าการขึ้นเงินเดือนข้าราชการนี้จะใช้งบประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ล้านบาทในปี หกเจ็ด และหลักหมื่นล้านบาทในงบประมาณปี หกแปด ครับ